สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับแม่หมอออมมี่นะคะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องการอยู่คนเดียวให้ได้แล้วให้เป็นนะคะ ต้องทำยังไง แน่นอนค่ะทุกคนมีความเสียใจอยู่แล้วเมื่อไม่ว่าจะในเรื่องอะไรเนาะความรักก็ดีสูญเสียแบบจากกันทั้ง ที่ยังรักกันอยู่ หรือจากตายอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือเสียใจแน่นอนค่ะ ขอให้ทุกคนลุกขึ้นสู้แล้วเสียใจ เมื่อตัวเองเสียใจเสียใจให้มีกำหนดระยะเวลานะคะ ทุกคนที่เหลือรักตัวเอง ดูแลตัวเอง ช่วยเหลือตัวเองให้เป็นอยู่ให้ได้นะคะ อาจจะ แย่สักพักแหละใช้เวลานิดนึงนะคะ แต่โดยส่วนตัวแล้วออมมั่นใจเลยว่าทุกคนทำได้นะคะ เมื่อการที่เรามาอยู่คนเดียวอ่ะมันใช้เวลาอยู่กับตนเองอ่ะรักตัวเองอ่ะดูแลตัวเองจะได้รู้ว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรแบบนี้ หรือถ้าเกิดว่าใครที่ไม่รู้เลยว่าตัวเองอ่ะชอบอะไรอ่ะก่อนหน้านี้ฉันเป็นยังไงอ่ะมันได้รู้ตัวตนของตัวเองด้วยค่ะในหลายๆเรื่องเลยว่าตัวเองชอบอะไรไม่ชอบอะไร อยากแต่งตัวแบบไหน อยากกินยังไง อยากนอนเวลาไหน อยากดูหนังเรื่องอะไร ซึ่งคุณจะไม่มีกฎเกณฑ์หรือข้อบังคับตรงนี้เลยค่ะว่าเฮ้ยมันเหมือนกับว่าเฮ้ยจะต้องตามใจคนนี้จะต้องอยู่กับคนนี้หรือคนนี้เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ทำนู่นทำนี่มันอาจจะคนละแบบกับเราอะค่ะคือกิจวัตรทุกคนอะบนโลกนี้ไม่มีใครเหมือนกัน 100% ทุกคนถูกไหมการอยู่คนเดียวให้ได้ไม่ใช่ว่าสนับสนุนให้ทุกคนอยู่คนเดียวนะคะแต่ถ้าเกิด มันจำเป็นหรือมันต้องอยู่จริงๆก็ต้องอยู่ให้ได้ถูกไหมไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราแบบไขว่คว้ามากเกินแล้วจนมันแย่ทำชีวิตเราแย่หนักกว่าเดิมอะไรแบบนี้ค่ะมันก็จะทำให้ชีวิตเราหนักกว่าเดิมแย่กว่าเดิมนะคะทุกคนอยากจะพูดอยากจะบอกและเตือนทุกคนเลยไม่ว่าจะ เสียใจเรื่องอะไรเนาะอย่างที่พูดนะคะก็ขอให้ทุกคนรักตัวเองให้มากๆและอยู่กับตัวเองมีเวลาให้กับตัวเอง ทำให้เรารู้ว่าเราชอบอะไรแล้วไม่ชอบอะไร เสียใจตามที่แบบสมมุติว่า เดือนหนึ่งให้กำหนดไปเลยอ่ะคุณอยากร้องไห้คุณอยากไปเที่ยวคุณอยากไปไหนกับเพื่อนหรืออยากชิลนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่ทำไปเลยค่ะที่เหลือ คือเรามาทำตัวเองให้ดีขึ้น ทำยังไงให้ตัวเองสวยขึ้นดีขึ้นเก่งขึ้นอาจจะเหนื่อยอย่างที่บอกใช้เวลาแน่นอนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาที่เราใช้กับมันตรงนี้ค่ะไม่เสียเปล่าค่ะออมบอกไว้เลยว่าทุกคนต้องทำได้ นะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนลุกขึ้นสู้ และอยู่ให้ได้อยู่ให้เป็นนะคะ สู้ๆค่ะ